ที่เขาพูดว่าลูกค้าคือพระเจ้าลูกค้าถูกเสมอ
อืม
มึงว่าจริงไหม
อืมกูก็ว่าจริงนะ
แล้วถ้าลูกค้าคือพระเจ้าทำไมต้องจ่ายตังค์ล่ะ
อ่ะ
ก่อนก่อนขับรถผ่านหน้าโรงพยาบาลแล้วก็หิวก็เลยไปแวะซื้อลูกชิ้นหน้าโรงพยาบาล
เออเป็นไง อืมอืม
คราวนี้พอไปถึงใช่ไหมมันมีคนที่ต่อคิวก่อนหน้าคราวนี้เขาก็ถามพ่อค้าไปนะพ่อค้าพ่อค้าเออลูกชิ้นน่ะขายยังไงพ่อค้าก็ตอบว่าขายเป็นไม้
เออ อืม อ
ไอ้คนซื้อก็บือกอืมไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม้ละเท่าไหร่พ่อค้าก็ตอบว่าอืมไม้ยังไม่แพงหรอกไอ้ที่แพงอ่ะลูกชิ้นคราวนี้คนถามก็ถามอีกเออแล้วลูกชิ้นน่ะขายขายเป็นยังไง
ม อืม เออ
พ่อค้าก็บอกว่าก็บางครั้งก็นั่งบ้างยืนบ้าง
เอา
คราวนี้คนซื้อเริ่มโมโหแล้วไงก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นนะจะขายไหม
เออ เออ
พ่อค้าก็บอกว่าขายขายเอาเท่าไหร่ฝ่ายคนซื้อก็ตอบว่าไม่เอาจะซื้อพ่อค้าก็แล้วจะซื้อเท่าไหร่
อืมอืม เออ
ก็คนซื้อก็บอกก็เอาลูกชิ้นไงจะซื้อลูกชิ้นสักพักหนึ่งมีคนเห็นใส่ชุดโรงพยาบาลวิ่งออกมานะอืมเจอแล้วคนบ้าสองคนที่หลุดออกมา
อืม อืมอืม เออ
ตัวจริงอะไม่เหมือนในรูปนะ
อืมตัวจริงอ่ะไม่เหมือนในรูปหรอกในรูปอ่ะดูนิ่งๆแต่ตัวจริงอ่ะวิ่งไปตบมึงได้นะ
เฮ้ย
เอาไหม
หนูไม่เป็นอะไร หนูสบายดี
ไหวนะ
หนูไหวอยู่แล้ว มาเลย จะบ้า